จะหมกปลากะแยงไส่ผักกะแยงจ้ะ
หอมๆเนาะทรายเนาะ
จ้ะ
อุ้ย บ่ได้กินนี่มาโดนแล้วทราย
ใส่สิตำใส่นำกันจักหน่อยค่ะ
สุดเลยทราย
ต้องให้มันมีสีๆจักหน่อยเด้อจ้ะ หมกปลามันยามจ้ำมันจั่งนัวแซ่บ อึบ เกือบไหม้
บ่ดีดปึง
<laughs>
คือได้ผักกะแยง
บอกว่ามีอิหยังแปลกใหม่
อ๋อ
คือ
คือกลิ่นห่วยโพดบ่ครับ
บอกก่อน คือเราต้องไปขุดนำมันงานนาให้มันไหลลงมาหาร่องหม้องเป่งบ่ครับพ่อ
แม่นลูก สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง กำลังจัดการปลาอยู่ค่ะ <laughs> พอดีได้ปลามาค่ะ เป็นปลาเนื้ออ่อน มีปลาเสื่อม ปลากะแยง แล้วก็ มีปลาขาวปนมานิดหน่อยค่ะ ก็เลยว่าจะหมก พอดีมีผักกะแยง จะหมกปลากะแยงใส่ผักกะแยงจ้ะ
หอมๆเนาะทรายเนาะ
จ้ะ
ใส่ปลากะแยงก็ใส่เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
คือว่า นี่ค่ะปลากะแยงเป็นจั่งซี้
นี่ปล
แล้วจำตรงไปหักอันนี้มันออกก่อนนะ
ากะแยงเป็นปลาเนื้ออ่อน
นี่ปลาเสื่อมค่ะ
อันนี้ก็เป็นปลาเนื้ออ่อน
แม่นค่ะ
อันนี้ก็ปลาหยังครับปลาเสื่อมบ่
แม่นปลาเสื่อมคือกันค่ะ
ปลาเสื่อมนี่
อันนี้ปลาอิหยังอะจ๊ะ
ปลาขาวบ่ ปลา ที่ได้มานี่ครับ
นี่ปลากุ่มว่ะ ปลากุ่มบอด
แม่นๆๆครับ
คือแขแกงหาง
แม่นครับ ปลาที่ได้มานี่ พ่อน้อยไปหว่านแหมาแล้วก็ซื้อมานำยายสมจิตบางส่วนครับผม สิหมกหม้อใส่ผักกะแยงเนาะทรายเนาะ
แม่นค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าๆมื้อนี้แดดออกแล้วครับ พ่อน้อยกับแม่ปางไปหาซื้อท่ออยู่ตลาดครับผม สิไปลงท่อระบายน้ำครับ
แม่อยู่ในบ้าน
สวัสดีครับพี่น้องครับผมตั้มแอดมินอีสานบ้านหนองน้อยครับ
มุมนี้แบบอย่างรอเลย
โอ้ยคนหน้าตาดีจังใดก็หน้าตาดีล่ะซ้าย
เอาเศร้าๆๆๆเห็นมากิน <laughs>
<laughs> อันนี้นี่ ซับเครื่องโลดเด้ซ้ายนี่
ไม่
เห็นไหมจั่งซี้ไหมครับ
ทำให้เป็นตัวไปเลย
มันสิบ่ใหญ่โพดบ่ครับหมกหม้อไหมครับ
ใช่ บ่ใช่ให้ตำคั่วแต่อันนั้น
ตัวนี้ใหญ่โพดเดะ เอาหมู่นี้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ขอดเกล็ด อันนี้มันต้องขอดเกล็ด ถ้าปลาเนื้ออ่อนบ่ต้องเฮ็ดอิหยังมันก็ได้
แต่ว่าตัวนี้บ่ใหญ่บ่เห็นพ่อปาดเครื่องเดะ
บ่ใช่อยากกินทั้งโตได้บ่
ได้ตามใจเจ้าเถิดลา
<laughs>
ทำนองก่อนครับ
ค่ะ คั่วปลาค่ะ มันไม่ค่อยโฟกัสเลย
เนาะ จอมไปฝึกงาน นี่แหละครับปลาที่คั่วเรียบร้อยแล้วครับผม
ปลากะแยงมีแต่แม่ไข่เด้อไหนบ่
ปลากา ไข่เด้พี่ชายครับปลากาไข่ ไข่เกือบทุกตัวครับพี่น้องครับ
นี่ปลากะแยงเบิ่งแหน่ท้องเบ่งอังลางอังเลิงอยู่ค่ะ
<laughs>
ไปตำล้างสะอาดบ่นี่
สะอาดดีเลยครับยาย
หมกขมเด้อค่ะ อันตอนแรกทรายเว้าว่าทรายสิหมกหม้อแม่นบ่จ๊ะตอนนี้ทรายเปลี่ยนแผนทรายสิหมกตอง
หมกตอง
หอมหอม
อืม
แล้วภาษาเหนือเขาเรียกอะไรนะแอ๊บ
ฮะ
แอ๊บแอ๊บแปลว่าหมกแอ๊บปลา
อ๋อ
โอ้คันทรายเว้าผิดทรายขออภัยหลายๆเด้อค่ะ บ๊ายบายตั้งใจเรียนนะคะ เผ็ดบ่น้อนี่เนาะ บ่เผ็ดดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราตำปลาบ่ต้องเอาละเอียดคักจ้ะใส่หัวหอมกระเทียมลงไปนำจักหน่อย เอา มื้อนี้มีอันนี้นำเด้อค่ะ
ปื้อใช่ผมขอดมนะครับใช่
ดมไหมคะ
ปื้อ บ่ได้กินนี่มาโดนแล้วใช่
ทรายสิตำใส่นำกันจักหน่อยค่ะ
สุดเลยใช่ ขอเก็บไว้จักหน่อยไปต้มส้มได้บ่ครับ
เหลือหลายอยู่เดะค่ะต้มส้มอิหยัง
ต้มส้มหยังก็ได้ใส่กับปลากะแยง
ผักกะแยง
อ่า <laughs> ผักกะแยง
ตำให้มันแบบอันนี้มันจั่งหอม มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมรสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add LINE เข้ามาได้เลยเด้อจ้า ฟาดเครื่องเราคือแน่นแท้
คือว่า ลูกโดดครับผม เทบึบเลยตัวนี้ครับ <laughs>
แม่คิดอะไรไม่ออกเราก็ใส่ผงชูรสลงไปก่อน
คันให้เว้าเนาะไส้ คือตำบ่ได้กินผักกะแยงมาหลายเดือนแล้วนี่
แม่นค่ะเพราะว่ามันบ่แม่น
ยามพอได้ ยามพอได้กินนี่มันแบบมันกระชุ่มกระชวยหัวใจมัน ชีวิตมันมีรสชาติไหมครับมันได้รสชาติใหม่ๆเข้ามาเสริมในความรู้สึกครับผม
ใส่อีกบ่
ใส่เกลือเข้าไปแล้ว เกลือพอบ่ล่ะครับใส่คือเป็นทรงน้อยๆ
อ้าวกะว่าสิใส่น้ำปลากับปลาแดกนำ
อืมเอาครับผม
วันนี้ต้องเป๊ะ บ่เป๊ะก็เค็มอะ
<laughs> เอา
เพราะว่า มันซิมบ่ได้เดะค่ะมันหมก
<laughs> บ่เป็นหยังดอกใส่คันห่าหมกบ่นั่นเราก็มาเสริมเอาก็ได้
ไฟอ่อนๆ
หนึ่งแล้ว สอง
พอบ่
บ่มั่นใจเด้อไส้ครับ
เพื่อความสบายใจ
สาม
สามอิหยัง
<laughs> เอาสามบ่ใส่ตักสามเที่ยบ่ครับ ปาโถปาโถปาโถ
น่าจะ ต้องให้มันมีสีๆจักหน่อยเด้อจ้ะหมกปลามันยามจ้ำมันจั่งนัวแซ่บเข้ากับข้าว แดกใส่ ปลาปลาแดกอยู่พู้น เราจะมีผู้ช่วยจบจากคหกรรม มาช่วยห่อนะคะ
บ่ได้ยินคำว่าคหกรรมมาโดนแล้วเดะเนาะทราย
มีคนถามมัน
ตั้งแต่ สมัยเรา อั่น เรียนจบม.6 มาครับ
ใช่ก็ได้ยินอันเพิ่นมาคอมเมนต์ถามอันในช่องกฐินน้อยว่าเรียนจบคหกรรมมาบ่
คหกรรม มีคณะคหกรรมอยู่บ่ครับแม่
มี
อืม
เอามายาย
แล้วแซ่บบ่แม่
คหกรรมก็สิสอนเกี่ยวกับการเฮ็ดแม่บ้านแม่เรือน สอนเกี่ยวกับการเฮ็ดอาหารการแปรรูปบ่ครับทราย
ประมาณนั้นล่ะค่ะ
อืม
แม่สิได้ไปทำความสะอาดตู้เย็น
รู้สึกบ่พอ
นี่แม่ปางสิเป็นผู้ห่อครับผม
สวัสดีค่ะแผนกห่อเด้อพี่น้อง จุก
ต้องมาจุก
ก็มักจุก
จุกภาษาอีสานเราก็ห่อครับพี่น้อง หรือว่าไปนำงานบุญนำงานหยังก็คือห่อเอา
คนไทยบอกว่าจุก
จุก
ใช่นี่มักจุก บ่ทันได้มีหลานก็สิอยากจุกอยู่ล่ะพี่น้อง มันให้หลานข่อยแหน่
ว่ามีแต่แนวเผ็ดๆ
ใส่คือบ่ห่อจักเที่ยนะครับ
มันไม่ประสบผลสำเร็จ
<laughs>
เตรียมเตานะจ๊ะ
จับซ้ายจับขวามาใส่กันแล้วก็จับหน้าจับหลังมา
ยามแม่บ่อยู่ก็
พับใส่กัน
พ่อก็พอถูไถไปได้อยู่
นี่แหมทรายก็เบิ่งก็บ่เป็นตาเฮ็ดยากแหมทรายนี่แหม จำคิดว่าจำสิเฮ็ดได้อยู่เดะ
พ่อก็อยากให้แม่มีส่วนร่วม
<laughs> บ่แม่นดอกทรายเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าทรายแฮ่งแบบว่า
บ่มั่นใจ
แม่นครับบ่อยากเฮ็ดบ่นั่น ก็เลยแบบใช้แม่ประจำเลยครับ
เฮ็ดแล้วมันบ่งามเข้าใจบ่
<laughs> บ่งามก็สิกินได้คือเก่าหั้นล่ะ
บ่งามแล้วก็ถูกติ
<laughs>
ผู้ใดห่อซั่น อ่ะแล้วเหรอเด้อไส เอาไปค้างลูกนั่นน่ะ
แม่มาสอน
บ่มีซึมครับผม
นั่นน่ะ
สองชั้นมาตรฐาน
ไปค่ะ
เฮ็ดจั่งใดบัด
ก็เอาไปค้างตัวเนาะบ่ต้องคีบ เออ
บ่ต้องพลิกเลยบ่มัน
แม่พริกบัดยามมันให้มันแห้งๆซะก่อนจั่งพริก
จำได้บ่ล่ะสิ่งที่แม่บอกนะ
อ๋อ ก็บ่ต้องคีบตองมันสิแตก
<laughs> เดี๋ยวรอมัน ยุบจักหน่อยก่อนเนาะครับเนาะจั่งสิมาพลิกครับ
สิพลิกแล้วเด้อค่ะ อึ๊บ
อืม
เกือบไหม้ นี่ค่ะมันมีน้ำหยาดอยู่จั่งซี้แสดงว่ามันยังบ่สุกค่ะ
มันยังบ่ได้แห้งเนาะทรายเนาะ
จักหน่อยมันก็แห้ง
โอ้ น้ำนัวออกมาแล้วเนาะ
ลงแล้วมันเข้ากัน
บัดสิว่าจางเด้อบัดนี้
<laughs> จ้างก็ใส่เกลือได้อยู่ทราย
วางซั้นล่ะ
อืม
เห็นไหม
อย่าจมอย่าจมอย่าจมให้สามี <laughs> พี่น้องครับผมเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงครับ
คือที่จริงมันสุกแต่โดนแล้วเด้อจ้าแต่ทรายอุ่นเตาไว้เพราะว่าพ่อยังบ่มาแต่นาให้เลากินร้อนร้อน
ครับผม กินร้อนช้อนกลาง หอมนะทราย
ฮะ
หอมใบตองเลยครับ
เอ้าคือบ่หอมผักกะแยง
มันก็ยังไม่ได้เปิดพวกผักกะแยงเนาะก็บอกตามความจริงนะครับ
เดี๋ยวทรายเคลียร์อันนี้ออกก่อน
โอ้ยแนวใหม่มันสิหล่นใส่เด้
เดี๋ยว
เฮาไปเคลียร์อยู่เทิงอันนั่นบ่
ไม่เราต้องเคลียร์ตั้งแต่ตอนนี้
อ๋ออันมันดำเนาะเนาะ พี่น้องมากินข้าวนำกันครับ
ข้าวแดงปะ
สวัสดีครับ พี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมผมก็มาตะทงครับ ไปเป่งน้ำมอจะเข้า
น่าเกลียได้หมด
ฝนตกเล่นมือเล่นมือมาไม่เป็นอาทิตย์แล้วบ่รู้
<laughs>
โอ้ ถ้ามองภาพรวมแล้วปีนี้ฝนดีกว่าทุกปี
บก ครับ
ตลอดรายการมีเว้นสักคืนอาทิตย์หนึงล่ะ
โหเสียงนก
เมื่อคืนนี่ก็นักเติบครับไหวว่าเข้าแล้วมีเน่าสิบ่ซั่นก็เลยไปเป่งน้ำกันแต่เช้า
อัน
ทั้งยามเบ็ดน้ำหรือว่าหามีได้จักโต เสื้อเบ็ดไป10กว่าหลาง ถืออย่าได้ลูกจักปลาเพลอถือ พอไปฮอดมัน ดึงคันเบ็ดมุดบาดเดียวดีดปึ้งโลดโอ้ย
พ่อ
เปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดอันนี้ก่อนนะครับ <laughs> อย่าพึ่งก่อนนะครับ
เซาไปใส่เบ็ดนั่นน่ะ
โอ้มียาแล้วเสริมอยู่หั่นน่ะ
ไปมาแล้วก็เมื่อย
โอ้ว่าสิได้เด้ซั่นเนาะกำลังว่าจะตกจกโทรศัพท์โทรบอกเพราะว่าดีดปึ้งโลด
เป็นไดจ้า
โอ้ ได้ปลาเพลอลูกมาหมกปลาที่โ
เยอะแยะพ่อเอ้ย
ปลาเนื้ออ่อนปลา
อ้
ถ้ามึงจะไปตึกแห
กะแยงครับ
ปลาโตโต
จักสิรสชาติเป็นจั่งใดเด้อ
ปลาเสริมกับแม่นตัวนี้ไหม
แม่นครับปลาเสื่อมมีอยู่สองตัวครับ
บ้าจัดเลยล่ะนี่
หอมหอมผักกะแยงล่ะไส้
นี่กำลังสิถามพ่อว่ามีอิหยังแปลกใหม่
คือได้ผักกะแยงวะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่บอกก่อน
ถือกินห้วยโหลดวังหัน ตอนมีเว้าก็มีถือกินเนาะ
<laughs>
ชิมเบิ่งกันจางรึเค็ม
นี่
กำพ่อเฒ่า
จางบ่ครับ
พอดี
นี่พอดี
ไคอยู่
แต่ว่ามันจะเกินฝืดจังไรลูก
เราซดน้ำก่อนตั่ว
กินฝืดอ๋อนี่ครับมีแกงเห็ดน้ำหอมด้วยครับ แกงเห็ด
ป๊าดร้อนอ้าวคัก ฝนสิตกอีกแล้วมาพ่อเอ้ยมื้อ <laughs>
โอ้ยมันเย็นแล้วตัวนี้
เอ้าแม่คือว่าอุ่น
ก็อุ่นตั่วเนาะ
อ้าวอุ่นเย็น
แม่นก็ ลงได้เป่านะมันก็อุ่นพอดีกินละ นึกว่ามันร้อนเดี๋ยวเลยเป่า
คือแข็ง <chuckles> เอาช้อนซวดเอานะเถาะ
อุ่นออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
อืม
เออ
คันหมกจั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บ
หอมแซ่บอยู่เว้ย
แซ่บอยู่พ่อ
แต่ว่ามัน คันได้กินน้ำรองคอมันกลืนจะติดคอ
สดสวย <laughs>
อืม
เป็นในฝีมือกับของครับ
แซ่บแล้วเนาะ
ปากกาทางลุ่ม
นี่เด้ปากกาแม่
นั่นน่ะไข่เอ้ย
ปาดทู เอาไหมลูก
เอามาพ่อเดี๋ยวสิแกะให้กินพ่อเอ้ย
มองเลยมันแซ่บจัดพุ่นนะ
เอามาพ่อเอามา
ไข่ล้วนๆ
คุยพ่อคุย
เจียวแมงดาก่อน
หอมผักกะแยงอีหลี
แพงบ่ครับใส่ผักกะแยงครับ
โอ้มาละ10 บาท
กับไข่ปลากาพี่น้อง
กินได้เดือนหนึ่ง
อืม
มันจะเลิกเจ้า
หอมแซ่บ ขอนั่งโต๊ะซะก่อน
คันหัวโขน
ไป ย่างกันว่านเข้าผ้าที่ต้มว่าน โอ้ขัด
อยากยาให้เราแม่
หัวเข่า
<laughs> อัดยา
เมื่อเช้านี่ไปเป่งน้ำตืม เดี๋ยวยังละดีดอก
จักสวิงจักอิหยังเพิ่นสิเอาไป
นะ
เขาเจ็บเอ็ดเวเดี๋ยวมันก็ดีเองบาดยาเอ็ดเว
แม่มีแต่ว่าเราไปสอน เราลืมหวี
คือ
สวัสดีครับ
เตรียมวิ่งอย่างคักในเมื่อเช้าพี่น้องว่าเราไปหาซ่อนลูกหวก หาได้มกสันเนาะ บัดอัน เตรียมเอาน้ำเอาไปเลยเสื้อรถแล้วก็ลืมสลิง ออกไปหน้าเซ้ย
อืม
เป็นไดดะ
แซ่บครับ
ใครอยู่ไส
โอ้ได้เฮ็ดเพิงความถึงนะ
ของเขา
เอาเลยลูกเพิงอยู่
ข้างแม่นะครับ
โอ้ที่เข้าอยู่ทางนี้บ่ใหญ่
เออนั่นเด้ ได้แล้วเพิ่นโอ้จะมาเอาใส่มือให้แม่เนาะ
กินให้หมด ไม่หันแล้วพ่อ
บ่
ได้ดู
<laughs>
อันนี้ช้อน
นั่นๆๆๆ
น้ำใช่ครับ
อุปกรณ์จ้ะ
ขอบคุณครับ
ต้องผัวเมียกินน่ะ
ส่งเขาเจ้าสิกินข้าวเที่ยงอะ
บังพี่น้องลงจังไรก่อน
เราก็กินข้าวแลงเทื่อเดียวโลด
นี่จักโมงแล้วลูก4 โมงแล้วบ่
9 โมง
9 โมงสิเข้า4 โมงครับ
เอามาละ
ระเบ้อระเบ้อระเบิดเด้บัด
จังน้อยก็เฮาเมื่อเป่งไปเพิ่นไป มาเป่งให้มันถึงมองนี้ก็น้ามันแห้ง
ก็คือเราต้องไปขุดนำ อั่น งานนาให้มันไหลลงมาหาร่องหม้องเป่งบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
อืม
บางมองมันก็เป็น มีเสมอได้เนาะลอกๆแรกๆซ้ำกะแค่ซ้ำแบบนี้ละคันเฮามีเอาน้ำหม้อมันก็เน่ามันไม่เกิดได้ลูก
เหลืออีกหลายบ่คะเนี่ย
ยังไม่ได้หรอก
มันบ่ใส่ออกไปบ่
พอเอา นี่ไปก็ได้หรอกพอไปผู้เดียว
<laughs> ไปเป็นลมอยู่ทุ่งนาผู้เดียว
บัก <laughs> ฮ้อนเฮาก็เฮาโหมต้องรู้จักความอยู่
เขารอเฮ็ดจั่งใดอยู่
อ๋อ
แต่ว่าผม
เราก็ลกกาทวนๆอยู่หั่นนะ
เขาดำหมดแล้วบ่
สองมือเราได้เราดำนา
เป็นโรคกาซอยเลาอีกบ่
ตลอดก็ได้ หมกปลากับเจียวแมงดาโอ้สุดยอดพี่น้อง
เขาบ่เอาคนงานเนาะ กระเทินคือว่าแล้วเราก็ได้ อืมงาม
โดด
เอาซะ
อืมไปไงคะ
ให้มันเห็นซะก่อนเด้
เห็ดระโงกตัวนั้นไส
หมดหางนี่ละพี่น้อง ผักกะแยงไปได้สิละลูก
ตลาดห้วยเผิ้งเพาะ
เขาเจ้าปลูกอะไร
เพิ่นคือสิขายดีครับ
หึนี่เราขายอยู่ผู้เดียว
นี่ขายเสยเนาะ
ได้ตำใส่กับเครื่องหมดเลยนะ
นี่แหละมองกันพออีตูมุนๆแห้งแซ่บแต่
ตาย
นั่นล่ะว่า
คนบ่แตก
มันละคักแท้
มหาสมบัติ
ถ้าสมจิตเท่านี้มันมาอยู่ไปแต่เต่า หมาเห่าก็ถึกไป
คนหลายเว้ยมึง
เอา
เป็นแนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ เช้านี้กินหมกปลาครับปลาเสื่อมปลากระแยงปลาขาวทั้งปลารสปนเดียวปลากาพร้อมแกงเห็ดละโงก
คือของแต่จ้า
ต้มไข่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับผมมาเด้อครับมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กินน้ำกัน นี่แต่เนี่ยแซ่บๆทำให้ท่านได้กินไข่อยู่แล้วกันเลยพี่น้อง
จำนะ